วันนี้เวลา 15:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์ศุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นำคณะผู้บริหารกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมาส ปัทมสุคนรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงแรงงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดบัตรแรงงานเชิญรับโชคในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดนำคณะผู้บริหารสำนักงานอัยการสูงสุดและนางวรรณีพรสมบูรณ์สิรินายกสมาคมภริยาอัยการและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือนำคณะกรรมการอำนวยการร้านกองทัพเรือและนางอาริยาเฟื่องจันทร์นายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 ร้านกองทัพเรือและร้านสมาคมภริยาทหารเรือเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางสุดารัตน์หอรุ่งเรืองและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายธีรวุฒิอัศวโสพลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อจัดซื้อรถรับบริจาคโลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย นางสาววิลาวัลย์ วนดุรงค์วรรณ กรรมการและเหรัญญิก มูลนิธิชัยพัฒนา นำนายพงศธร เอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุน บูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย และโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาของมูลนิธิชัยพัฒนาภาคใต้ พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือ นำผู้แทนกองทัพเรือ และศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล พร้อมด้วยผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล องค์กรภาคประมง หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาหารแห้งประกอบด้วย ปลากระตักแห้ง ปลาทูเค็ม ปลากระป๋อง น้ำปลา กะปิ และเกลือไอโอดีน เพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน